เข้ากับตาเปล่าเลยนะคะ ลูกค้าค่ะบ้านหลังนี้ทรงสวยมากเลยค่ะ รายละเอียดขนาดไซส์นะคะ สเปคนะคะ สอบถามใต้คอมเมนต์ได้ค่ะ เจ๊จะแจ้งรายละเอียดใต้คอมเมนต์เลยอยากให้ บ้านหลังนี้มาพร้อมส้วมขี้นะคะ ขนาดไซส์นะคะ ตัวไส้หลักไส้กลางอยู่ที่สามคูณเจ็ดจุดสองแล้วก็ทำเทิบ ครัวออกไปด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าเป็นอย่างนี้ค่ะ ทรงสวยสวย อยู่กลางป่ากลางหุบเขานะคะ หน้าฝนหน้าหนาวแล้วก็ปีใหม่น่าจะสวยงามตามท้องเรื่องมากเลยค่ะ โคตรสวยเลยค่ะ สีเทา Shutter Grey นะคะ อ๋อ โอเคค่ะ เอาฮึบฮึบสู้สู้หาเงินเพื่อครอบครัว ฮึบฮึบ
รีบให้รีบให้เขาเซ็นสัญญาไปไว้ครับ
เนาะเซนเดอร์เขายายเที่ยงเอ้ยผู้ใดที่ติดตามผลงานเจเจทำจริงส่งจริงนะ เสร็จแล้วภายใน สิบห้า วันนะคะ หลังนี้ สิบห้า แล้วนะวันนี้เนาะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ตีไปซะคร่าวๆเก็บรายละเอียดอยู่ ยี่สิบ วันค่ะ สเปคหลังนี้นะคะ เจ๊แจ้งลูกค้าว่า สาม เดือนที่จริง เผื่อไว้แค่นั้นค่ะเบ็ดเสร็จแล้ว ยี่สิบ วันค่ะ จ่ายจบคุ้มงบอยู่นะคะ หลังนี้